สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม 7 บาทอย่างเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลสารจากผู้พัฒนาต้นเดือนมีนาคมครับก็ฉบับนี้เนี่ยมันเขียนว่าต้นเดือนมีนานะ ไม่แน่นะครับปลายเดือนมีนาเนี่ยมันอาจจะมีอีกฉบับก็เป็นไปได้นะ ซึ่งสารฉบับนี้นะครับผมบอกเลยว่าผมเริ่มรู้สึกเหม่งๆนิดนึงนะ เพราะข้อมูลสารจากผู้พัฒนานะครับของฝั่ง global แล้วก็ฝั่งเซิร์ฟแม่อย่างญี่ปุ่นกับเกาหลีเนี่ยทีมงานเขาปล่อยออกมาวันเดียวกัน เวลาเดียวกันเลยครับก็นี่เลยครับอันนี้จะเป็นข้อมูลของทางฝั่งญี่ปุ่นนะ สังเกตดูได้นะครับ วันเดียวกันเลยเพื่อนๆ วันที่ 5 เดือน 3 ปี 2024 นะครับ อันนี้คือของทางเซิร์ฟญี่ปุ่นนะ หัวข้อก็มี 3 หัวข้อนะครับ เอาจริงมันก็คืออันเดียวกับของเรานี่แหละ ของเราเนี่ยครับ ก็มี 1 2 นะ แล้วก็ 3 นะครับ 3 หัวข้อเหมือนกันเลย และอีกอย่างหนึ่งครับ ที่ตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟเรา Update ตามทันญี่ปุ่นนะครับ ก็คือ costume Hawk Pass ประจำเดือนเพื่อนๆ ซึ่งไอ้ costume Hawk Pass เนี่ย เอาจริงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ว่ามันตามทันตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ คือรู้สึกตัวอีกทีเนี่ยมันตามทันแล้วอะเพราะเมื่อปีที่แล้วนะครับ ตอนช่วง collabo Overlord อะเพื่อนๆ Hawk Pass ของเซิร์ฟเรากับเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยมันยังต่างกันแบบเกิน 2 สัปดาห์นะอ่ะก็เนี่ยผมขึ้นให้ดูนะ อันเนี้ยของเซิร์ฟญี่ปุ่นเพื่อนๆมัน Update เข้ามาวันที่26 เดือน 10 นะครับ จะเป็นชุดบาสเกตบอลของน้องเฮลจังนะ ส่วนของเซิร์ฟ global ของเราเนี่ยมัน Update เข้ามาวันที่ 14 เดือน 11 เพื่อนๆ คือมันต่างกันแบบเยอะมากนะ แต่ว่าชุดล่าสุดเนี่ยเรียกได้ว่า Update เข้ามา patch พร้อมกันเลยนะครับไม่แน่เลยเร็วนี้ผมว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะ ที่ทีมงานเขาจะปล่อย Update พร้อมกันทีเดียวทั่วโลกนะครับ ทั้งทางฝั่งญี่ปุ่นเกาหลี แล้วก็เซิร์ฟ global กับเอเชียนะครับ แต่เอาจริงตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องคิดมากนะ อันนี้เป็นเพียงแค่การคาดเดาของผมเท่านั้นนะครับ มันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้อ่ะโอเค เราก็กลับมาที่สารจากผู้พัฒนาต้นเดือนมีนาดีกว่า ว่าทีมงานเนี่ยเขามีอะไรจะบอกเราบ้างนะครับเริ่มแรกก็เหมือนเดิมเขาก็เกริ่นทักทายพวกเรานะครับแล้วก็บอกว่าสารจากผู้พัฒนาฉบับนี้มาพร้อมกับข่าวสารปรับปรุงคอนเทนต์และรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับสงครามสัตว์อสูรใหม่ครับ7บาปก็ได้เปิดตัวแก่อัศวินทั่วโลกครบ 4 ปีต่อจากญี่ปุ่นกับเกาหลีแล้วนะ ผมคิดว่าเป็นเพราะอัศวินมากมายทั่วโลกที่ยังอยู่เคียงข้างกัน ในระยะเวลาอันยาวนานนี้รวมถึงอัศวินหน้าใหม่ และอัศวินที่เลิกเล่นไปแล้วระยะหนึ่ง แต่ก็หวนกลับมาเล่นใหม่อย่างไม่ขาดสายทำให้เกม 7 บาทยังคงมีชีวิตชีวาตลอดระยะเวลา 4 ปีที่ผ่านมานะครับ ผมหวังว่าอัศวินทั่วโลกจะเล่นคอนเทนต์ festival สงครามศักดิ์สิทธิ์ 4 ปี 7 บาปที่เราเตรียมไว้เพื่อเป็นการขอบคุณอย่างสนุกสนาน และใน festival ครึ่งหลังนี้จะเต็มไปด้วยของรางวัลมากมาย ที่ festival ครึ่งแรกเทียบไม่ติดเดี๋ยว ที่ Update ไปเนี่ยทีมงานเขาบอกว่าครึ่งหลังเนี่ยมันเยอะกว่าอีกเหรอเพราะเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยมันเทียบกันไม่ติดเลยนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะครับโอเคก็มาเดี๋ยวเรามาดู 3 หัวข้อหลักที่ทีมงานเขาจะพูดถึงดีกว่า อย่างแรกนะครับภูมิหลังและทิศทางการปรับปรุงระบบคอนเทนต์นะครับ เราเคยแจ้ง plan การ Update เพื่อรับปัจจัยพัฒนาของอัศวิน ครึ่งแรกปี 2024 และคอนเทนต์ใหม่ รวมถึงเรื่องราวใหม่ๆ ผ่านสารจากผู้พัฒนาเมื่อต้นปีที่ผ่านมา แม้ว่าการนำเสนอปัจจัยพัฒนา และคอนเทนต์อย่างต่อเนื่องจะเป็นสิ่งสำคัญ แต่เราก็มีความเห็นว่าการปรับปรุงคอนเทนต์เดิมที่ไม่เข้ากับยุคสมัยหลังจากเปิดให้บริการมาเป็นเวลานานให้ดีขึ้น และการปรับปรุง UI ที่ดูขัดตาเล็กๆน้อยๆ อีกทั้งตรวจสอบโครงสร้างระบบ และการปรับปรุงใหม่ๆ ก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกันครับ เราจึงปรึกษาหารือร่วมกันถึงการแก้ปัญหาต่างๆ และวาง plan Update องค์ประกอบการปรับปรุง แต่ละรายการไว้เป็นลำดับในช่วงครึ่งปีแรก ในสารจากผู้พัฒนาฉบับนี้ ผมจะพูดถึงทิศทางการปรับปรุงคร่าวๆ ปัจจุบันเรากำลังเตรียมปรับปรุงในหลาย ๆ ด้าน ทั้งด้าน UI รวมไปถึงอุปสรรคการเล่นคอนเทนต์และของรางวัลต่างๆ ซึ่งจะเกิดขึ้นเป็นลำดับในช่วงครบรอบ 5 ปีนี้ครับ เรากำลังวางแผนจัดการหน้าหลักโรงเตี๊ยมไปจนถึงเมนูกิจกรรม ที่แสดงให้ท่านอัศวินเห็นเป็นระเบียบมากขึ้น เพื่อให้ทุกคนที่เล่นมาเป็นเวลานาน และรวมไปถึงอัศวินที่เพิ่งมาลองเล่นเกม จะได้ไม่รู้สึกว่ามันซับซ้อนเกินไปนะ นอกจากส่วนรูปธรรมที่กล่าวมาแล้ว เรายังจะปรับปรุงส่วนที่ทำให้ท่านอัศวินรู้สึก ถึงความยุ่งยาก หรือซับซ้อนในการเล่นเกม 7 บาปให้ดียิ่งขึ้น และจะทำให้อัศวินได้สัมผัสความสนุกคอนเทนต์หลักได้รวดเร็วยิ่งขึ้นด้วยครับ นอกจากนี้เราจะปรับปรุงภาพรวมประสบการณ์การเล่นเกม 7 บาปที่ให้บริการต่อเนื่องมาเป็นเวลานาน โดยการทบทวนเกี่ยวกับการปรับปรุงของรางวัลสำหรับคอนเทนต์ถาวรต่างๆ ด้วยครับ การปรับปรุงคอนเทนต์และระบบนั้นจะเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับเริ่มเดือนหน้าแล้วเพื่อนๆ เพื่อให้สามารถ Update ในช่วงครบรอบ 5 ปี และเราจะเร่งพัฒนาอย่างเต็มที่เพื่อให้อัศวินทุกท่านได้พบกับภาพลักษณ์ที่ผ่านการปรับปรุงแล้วโดยเร็วที่สุด เมื่อเรียบเรียงเนื้อหาให้เป็นรูปธรรมได้มากขึ้นแล้ว ผมจะมาแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ทราบ ภายหลังผ่านสารจากผู้พัฒนาฉบับถัดไปครับ โอเค แล้วก็ต่อมาครับ หัวข้อที่2นะครับ เปิดตัวสงครามสัตว์อสูรใหม่ที่ทีมงานเขาได้เกริ่นไปนะครับ ก็สำหรับสัตว์อสูรใหม่นะครับ มีชื่อว่าลาตาโทสเหรอ <laughs> ซึ่งเป็นสัตว์อสูรตัวใหม่ที่จะปรากฏเป็นสงครามสัตว์อสูรที่ 5 ผ่านสารจากผู้พัฒนาฉบับที่แล้วนะครับฉบับที่แล้วรู้สึกว่าผมไม่ได้ทำมั้ง เพราะฉะนั้นเพื่อนๆบางคนเนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราได้เตรียมการใกล้เสร็จแล้ว และจะสามารถนำเสนอให้แก่ท่านอัศวินได้เร็วๆนี้ โดยสงครามสัตว์อสูรเนี่ยมันเป็นคอนเทนต์ที่มีระดับยากสูงสุดในเกม7บาปนะตอนนี้เลย ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันทีมงานเขาได้สร้างขึ้นมา เพื่อให้เป็นเป้าหมายใหม่ในการท้าทายคอนเทนต์ต่อสู้ของท่านนักผจญภัยในปัจจุบัน โดยลาตาโทสนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าหมั่นไส้และเฉลียวฉลาด ซึ่งอาศัยอยู่ในต้นไม้โลก อ๋อ มันอยู่ในต้นไม้โลกนะ เราเลยไม่เห็นในภาพนะครับทำให้มันมีกิมมิคและ pattern ที่พัฒนากว่าสงครามสัตว์อสูรเดิม โดยท่านอัศวินจะสามารถพบกับมันได้เร็วๆนี้ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีสงครามสัตว์อสูรครั้งนี้ มันจะมีโครงสร้างที่ทำให้ท่านต้องประยุกต์ใช้เอฟเฟกต์ skill ต่างๆ ที่ไม่ค่อยได้ใช้ นี่เลยเพื่อนๆ ที่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ นั่นหมายความว่าตัวละครเก่าๆ ที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสหยิบมาใช้ ไม่แน่นะครับ มันอาจจะเป็นตัว key ที่ใช้สู้กับบอสลาตาโทสตัวนี้ก็ได้นะ ยิ่งไปกว่านั้นมีวิธีใหม่อย่างการเคลื่อนที่ของสัตว์อสูรทำให้ท่านต้องจัดการและประยุกต์การใช้การ skill มากกว่าสัตว์อสูรเดิมครับ อันนี้ผมก็เดาไม่ออกเลยนะว่าคืออะไรนะครับการเคลื่อนที่ของสัตว์อสูรเราคาดหวังว่าจะมีการประยุกต์ใช้อัศวินที่ไม่ค่อยถูกใช้งานนี่เลยครับและการสร้างทีมใหม่ๆขึ้นมาและตั้งตารอที่จะเห็นการท้าทายอย่างสร้างสรรค์ของอัศวินทุกท่านครับเราจะดำเนินกิจกรรมเคลียร์ครั้งแรกของแต่ละเซิร์ฟเวอร์อย่าง global ญี่ปุ่นเกาหลีที่มีช่วงการ Update ลาตาโทสและกิจกรรมที่หากมีเซิร์ฟเวอร์ใดที่มีผู้เล่นที่ทำการเคลียร์ครั้งแรกได้ภายในระยะเวลาที่กำหนดหลังจาก Update สงครามสัตว์อสูรใหม่เราจะมอบรางวัลแก่ท่านอัศวินทั้งหมดในเซิร์ฟดังกล่าวครับโอเค อันนี้ก็ต้องหวังพึ่งผู้เล่น top เซิร์ฟแล้วล่ะ <laughs> แน่นอนว่าไม่รวมผมนะบอกเลยว่าสัตว์อสูรเนี่ยของแสลงผมมากเลยเพื่อนๆสำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับกิจกรรมและรางวัลนั้นเราจะแจ้งให้ทราบผ่านการ Update เราหวังว่าท่านอัศวินจะเข้าร่วมการท้าทายสัตว์อสูรที่จะ Update เข้ามาใหม่นี้กันเยอะๆนะครับแล้วก็มาถึงหัวข้อสุดท้ายแล้วครับสุดท้ายนี้ผมขอแจ้งเกี่ยวกับแบบสำรวจที่จะดำเนินการในช่วงครึ่งปีแรกโดยมีท่านอัศวินทั่วโลกเป็นกลุ่มเป้าหมายอย่างที่ผมได้กล่าวหลายต่อหลายครั้งในสารจากผู้พัฒนาว่า7บาปอยู่ร่วมกับท่านอัศวินมาอย่างยาวนานได้นั้นเพราะความรักและความสนใจของทุกท่านครับแบบสำรวจที่จะดำเนินการในครั้งนี้เป็นแบบสำรวจที่7บาป Grand Cross จะรวบรวมข้อเรียกร้องและความคิดเห็นที่หลากหลายของท่านอัศวินเพื่อกำหนดแนวทางในอนาคตเราจะแบ่งสถานการณ์การพัฒนาและระยะเวลาในการเล่นของท่านอัศวินเพื่อให้ได้ความคิดเห็นในมุมมองที่หลากหลายสำหรับนำไปใช้ในการกำหนดแนวทางการแก้ไขและการ Update ที่ตรงกับความต้องการครับสำหรับแบบสอบถามนะครับจะดำเนินในช่วงกลางเดือนมีนาคมเอ้ยนั่นหมายความว่าน่าจะมาอาทิตย์หน้านะครับและจะแชร์ผลการรวบรวมความคิดเห็นต่างๆที่ท่านอัศวินมอบให้และแจ้งทิศทางของเกม7บาป Grand Cross ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมซึ่งเป็นช่วงเซิร์ฟญี่ปุ่นกับเกาหลีเปิดให้บริการครบรอบ5ปีนะครับสำหรับใครที่สงสัยนะครับว่า phase ต่อไปจะมาตอนไหนนะก็คือช่วงปลายพฤษภาเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเวลาที่แบบสอบถามมานะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนช่วยกันทำแบบสอบถามเยอะๆนะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันส่งผลกับพวกเราทุกคนอ่ะ อย่างเช่นใครที่อยากจะให้แบบ rate Gacha มันดีกว่าดีนะครับเอาจริงผมว่าเพื่อนๆก็สามารถเขียนลงไปได้นะไม่แน่ถ้าเขียนกันเยอะๆเนี่ยทีมงานเขาอาจจะมีการปรับ rate ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับสำหรับตรงนี้นะโอเคครับก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูลสารจากผู้พัฒนาประจำต้นเดือนมีนาคมปี 2024 นี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าเกิดใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าส่วนวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับ
かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音。